แผลก็เป็นไงเล็ก
เล็กนิดเดียวใช่ค่ะแล้วก็สวยด้วย
นิดเดียวใช่ อืม
ไม่เป็นคีลอยด์ด้วยวันแรกที่ตักผ่าตัดไปแล้วก็กลับไปพักฟื้นวันต่อมาก็เดินได้ปกติค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อตักกี้นะคะ ตักกี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำ หน้าอกแล้วก็การแก้จมูกไปนะคะ ปัญหาที่ตั้งมาแก้จมูกนะคะ ก็เพราะว่าตักทำไป 10 ปี แล้วก็จมูกมันจะทะลุแล้วมันก็ไม่สวยแล้วนะคะ หลังจากที่ตักทำมา 10 วันนะคะ ในส่วนของจมูกนะคะที่แก้มานะคะ ตอนนี้ก็ยังบวมนิดนึงแต่ตักก็รู้สึกพึงพอใจมากเลยนะคะ ทุกคนก็ชมว่าสวยนะคะ เพื่อนๆโทรมาใหญ่เลยนะคะ ว่าหน้าเปลี่ยนไปทำจมูกสวยนะคะ แล้วก็ส่วนของหน้าอกก็ 10 วันเหมือนกันนะคะ ก็ทำพร้อมกันค่ะ ความประทับใจเลยคือ ตักอยากได้แบบเรียบหรูดูดี แล้วก็ดูแพง แล้วก็นมเราอะแบบมีคลาสขึ้นมานิดนึงนะคะ
สวัสดีครับน้องตั๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเจอกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องตั๊กมาติดตามหลังจากการผ่าตัดเสริมหน้าอกและก็แก้ไขจมูกด้วยนะครับ
ใช่
ของน้องตั๊กเนี่ยจมูกเนี่ย ทำมาแล้วประมาณ15ปีถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็มัน มีปัญหาตรงที่ว่า ปลายมันสั้น แล้วก็ทำมาแล้วทำเหมือนไม่ทำเหมือนมันไม่สูงเลยเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็ปลายสั้นอันนี้คือหลังทำ เป็นยังไงบ้างแตกต่างไหม
คือแตกต่างกันมากค่ะแล้วก็ตักรู้สึกแบบพึงพอใจมากแล้วก็ประทับใจมาก
อ่า อืมโอเคเราอยู่กับจมูกแบบเนี้ยมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
คือ มันไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะค่ะแล้วก็ในเรื่องของ
อืม
การงานความรักหรือว่าบริวารอะไรเงี้ยมันยังไม่เว้ามันยังไม่มีใครเข้ามา
อืมแล้วถามว่าจมูกที่สวยงามตามศาสตร์ของโหงวเฮ้งอ่ะคือยังไง ต้อง slope ปลายพุ่งเห็นไหมครับ ปลายไม่พุ่งเลยต้อง slope ปลายพุ่งและเป็นส่วนโค้งเดียวกันกับหน้าผากรับกันเห็นไหมครับ ไหมรับกันเลยกับหน้าผาก แต่ดีที่ดีคือจมูกเรารับซับมากตอนเนี้ย นะครับเป็นจมูกรับซับเห็นไหมว่าดาราเขาชอบ ทำจมูกแล้วก็ชอบดูเรื่องโหงวเฮ้งด้วยเพราะว่ามันพอทำเสร็จแล้วมันปัง
อันนี้แหละค่ะที่ตอบโจทย์หนูได้
มันหา อืม
ใช่
ใช่ไหมเรื่องการเงินด้วยเพราะน้องตั๊กไม่ได้ทำแค่จมูกอย่างเดียวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในขณะที่ทำจมูกแล้วก็ทำหน้าอกด้วย ในการผ่าตัดในครั้งเดียวกันเลย
ใช่
นะครับอันนี้คือหน้าอก ก่อนทำที่ค่อนข้างจะราบมีน้อยต้นทุนน้อย
ใช่
อันเนี้ย เต็มที่แล้วแล้วก็ให้สังเกตว่า ร่องหน้าอก ตอนแรกหน้าอกมันจะแบะๆนิดนึงแต่ตัวนี้ไหมร่องชิดเลย ใช่ไหมครับหน้าอกชิดเลยเป็นยังไงบ้างกับการเสริมหน้าอก
ใช่ คือตอนแรกกลัวนะคะกลัวมันเจ็บคือก็ศึกษามาเยอะได้ยินคนอื่นพูดเยอะเหมือนรถสิบล้อทับหน้าอกความรู้สึกอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันเจ็บแต่มันก็เจ็บแป๊บๆแต่มันไม่เหมือนรถสิบล้อทับหน้าอกอะค่ะ
อืม อืมฮึ อืม อืม การพักฟื้น
การพักฟื้นก็คือวันแรกที่ตักผ่าตัดไปแล้วก็กลับไปพักฟื้นใช่ไหมคะ
อืม
วันต่อมาก็เดินได้ปกติค่ะ
คิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
ฝีมือคุณหมอด้วย คือประสบการณ์เยอะ แล้วเท่าที่หนูทราบก็คือใช้วิธีส่องกล้อง
การผ่าตัดสองกล้องมันตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละแผลก็เป็นไงเล็ก
เล็กนิดเดียวใช่แล้วก็สวยด้วย
นิดเดียวใช่
ไม่เป็นคีลอยด์ด้วย
โอเคยังไงหมอขอบคุณน้องตั๊กมากๆนะครับที่เลือกหมอแหละแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจของ Kowit Clinic และ iNoble Clinic นะครับขอบคุณน้องตั๊กมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์
สวัสดีครับ